โอเค ก็สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ นะครับ เดือนมีนาคมนะครับ สองห้าหกหก นะ ก็ประมาณ สามวันถึงห้าวันที่ผ่านมามันจะมีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งนะครับ อันนี้คุยกันในแง่ถึง ความปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดเป็นสายรับเหมาก่อสร้างสาย วิศวกร สถาปนิก สถาปัตยกรรม ตกแต่งภายในอะไรเงี้ย หรือว่า ทีมขายของเก่านะครับ จะรู้จะรู้กันดีเนาะว่า อืม ว่าแบบ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็อาจจะเจอคุณอาจจะเจอได้นะครับ ก็ แม้แต่อันนี้เราเราเล่าให้ฟังก่อนหรือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าออกตัวก่อน เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เราไม่ได้คุยกันในแง่ของ ไม่ได้คุยกันในแง่ของ เขาเรียกอะไร ด้านวิทยาศาสตร์จ๋านะครับ เราพูดถึงเรื่องความปลอดภัยอย่างเดียวนะครับ ก็มันมันมีข่าว นะครับ มันมีข่าวมาหลายวันแล้วก็คือ อ วัสดุกัมมันตรังสี caesium หนึ่งสามเจ็ดหายนะครับ ประมาณช่วงปลายกุมภาพันธ์ปลายกุมภาก็เอาเดือนก่อนไม่เท่าไหร่เนาะ อ่าสำหรับคนที่ติดตามหรือใครที่เข้ามาขอบคุณที่ผ่านมาชมแวะชมเล่นๆนะครับ ก็ นอกจากติดตามเพจเราแล้วเนี่ย ความรู้เธอนอกจากดูสินค้า บ้านที่ดินรถยนต์รถทั่วไปรถซุปเปอร์คาร์ก็มีนะครับ ก็ มาผมเราจะมี lesson learn เล็กๆด้วยนะครับ ก็คือ ช่วงที่หนึ่งเป็นช่วงของดนตรีเนาะมีมีสอนกีตาร์เบื้องต้นให้ กลับไปติดตามดูได้นะครับ มีแล้วสามเทปเหลืออีกสี่เทปนะครับ ก็จะครบนะครับ สี่ อี พี นะครับ เดี๋ยวเด็กรุ่นใหม่ไม่เข้าใจ ก็ กลับมาที่เรื่องของเรานะครับ เนี่ยนอกจากนอกจากเรื่องของ lesson learn ทั่วไปแล้วจะมีเรื่องของ ไลฟ์ประจำสัปดาห์ด้วยนะครับ ทำหลายเพจมีเพจนี้แหละที่ไลฟ์นะครับ เพราะว่า ผมว่ามันเน้นเข้าใจง่ายเนาะแบบว่าเป็นเรื่องทั่วไปนะครับ เพราะว่าเพจนายหน้าที่ดินมันคือค้าขายอยู่แล้ว ก็คือขายรวมๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยคุยเรื่องอื่นๆด้วยได้นะครับ ในวันนี้วันจันทร์เนาะเปิดมาทำงานใหม่นะครับ ก็ หายตั้งแต่ปลายกุมภาเดือนก่อนอะนะครับ caesium หนึ่งสามเจ็ดเจอแล้วนะครับ เมื่อวานบอกว่าเจอนะครับ แต่ว่าเจอที่หนึ่งเขาไปดูกันไม่ไม่มีนะครับ ก็ ถ้าเกิดคุณดูตามข่าวต่างๆ ก็จะ มีข้อมูลเยอะไปหมดนะครับเอามาเล่าให้กันฟังได้นะครับ บางคนก็อันนี้ผมบอกเลยนะสำหรับคนที่อยากเริ่มทำอะไรบางอย่างนะครับ เนี่ยหลังจากฟังไลฟ์เราหรือกำลังฟังอยู่นี่ก็คือคุณไปไลฟ์ได้เลยนะครับไลฟ์ได้เลยนะครับ เรื่องอะไรก็ได้นะครับเล่าไปเลยนะครับ เราผมรับรองมีคนไปฟังแน่ๆอย่างน้อยก็เพื่อนคุณประมาณนี้นะครับ ก็ ที่เขาไปเจอเนี่ย พบถูกบีบอัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ ซ้อนกันเป็นชั้นสูงนะครับ ในโรงหลอมเหล็กประมาณนี้นะครับเขาเจอเนาะ แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอาเรียงตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ตอนแรกมันหายไปมันหายไปจากโรงไฟฟ้าแห่งหนึ่ง ในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ ทางโรงงานบอกว่า ทางไฟฟ้าเนี่ยทราบว่าหายไปวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าหายไปได้ยังไงนะครับหรือหายไปยังได้อย่างไรนะครับเขาไม่รู้นะประมาณนี้นะครับก็ พอดีผมงานประจำเนี่ยจะได้ทำใน หน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งนะครับก็ มันจะมีเรื่องของเวลาเรารื้อถอนอะไรมาเนี่ย สิ่งที่ขายไม่ได้เนี่ย เราจะให้บริษัทผู้รับเหมาขนออกไปนอกพื้นที่เลยนะครับก็คือมีใบบอกว่าอ่าอันนี้เราไม่เอานะเช่นเศษกระจกแตกเนี่ยครับก็คือขนออกไปเลยนะครับไปทิ้ง ที่ไหนก็ได้ที่ผู้รับเหมาจะเอาไปนะครับอันนี้คุณเอาไปเลยนะครับงานส่วนตัวเราเหมือนกันผมเราไปรับงานอื่นของคนอื่นมาเนี่ยก็ เจ้าของบ้านบอกว่าไม่เอาละนะครับ เศษไม้อะไรเงี้ยครับ คุณเอาไปทิ้งให้หน่อยแล้วก็ ต้อง บอกรถมารับไปประมาณนี้นะครับก็ขนไปเลยนะครับในแนวนี้นะครับอันนี้เหมือนกันก็เขามารับคงคงมีคนมารับไปหรือ หรือไม่ก็เรื่องของโจรกรรมก็เป็นไปได้นะอาจจะเป็นคนที่เคยมาแบบว่า เคยมาติดต่ออยู่แล้วนะครับประมาณนั้นนะครับก็ แต่ น่าจะหลุดออกมาจากพื้นที่เนาะเพราะว่าติดตั้งมานานเขาบอกว่าเนี่ยปีสามแปดแล้วเนี่ยที่อ่านข้อมูลให้นะครับ วันที่สิบสี่นะครับ มีนาคมนะครับ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะครับที่ตั้งอยู่แถวมอเกษตรเนาะบางเขตนะครับก็ และผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนแถลงครั้งแรกว่าเจอแล้วนะครับ อ่าอื่นๆไม่คุยนะครับมาคุยถึงที่เจอเลยนะครับ โอเค วันที่ยี่สิบวันนี้แหละวันที่ผมเราไลฟ์กันนี่แหละเรามาคุยกันเนี่ยก็ เจอแล้วแถลงเมื่อตอน ช่วงกลางวันช่วงบ่ายนะครับ มีคนบอกว่าไม่ได้ยินไลฟ์ด้วยนะครับถ้าเป็นไลฟ์ของหน่วยงานรัฐก็อาจจะมีปัญหาหน่อยคุณต้องไปดูใน เขาเรียกอะไรวะ คุณต้องไปดูในข่าวที่เป็นข่าวสำนักข่าวหลักประมาณนั้นนะครับ นี่นี่พอเจอเนี่ยเขาบอกว่า มีข้อมูลว่าตรวจสอบว่า caesium หนึ่งสามเจ็ดเนี่ยพบมาจากฝุ่นแดงที่เกิดในโรงงานหลอมโลหะรีไซเคิลที่รับซื้อมานะครับ แล้วก็ caesium หนึ่งสามเจ็ดปนอยู่ในนั้นนะครับ ขีดเส้นใต้สองเส้นสำคัญมากคำนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าหลอมไปหลอมไปแล้วหรือยังนะครับ แต่มีการตรวจพบสาร caesium หนึ่งสามเจ็ดในฝุ่นแดงที่เกิดจากกระบวนการหลอมนะครับ โอเคโรงงานบอกว่าหลอมในระบบปิดอ่ะก็ว่ากันไปนะครับอื่นก็ว่ากันไปยาวเลยนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาทำความรู้จักมันนิดนึงนะครับนอกจากที่สำหรับบางคนที่ไปอ่านย่อยแล้วก็ฟังเล่นๆไปเหมือนนิทานอะไรไปนะครับก็ ก็คือ caesium หนึ่งสามเจ็ดไอโซโทปกัมมันตรังสีของธาตุซีเซียมนะครับเป็นผลผลิต ฟิชชันที่เกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันนะครับส่วนใหญ่มาใช้ในอุปกรณ์วัดความชื้นนะครับโอเคอ่ะรู้แล้วว่าเอามาทำอะไรเนาะก็ วัดอัตราการไหล หรืออุปกรณ์ตรวจวัดชนิดอื่นที่ใช้หลักการทำงานคล้ายๆกันนะครับ ลักษณะของสารซีเซียมจะมีความคล้ายกับเม็ดเกลือขาวนะครับละลายน้ำได้ฟุ้งกระจายได้นะครับ อ่าโอเคข้อมูลที่สำคัญมากที่สำคัญมันไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับคือเราจะไม่รู้เลยนะครับ ถ้าเราใช้ sense ของเอ่อ human sense นะครับ common sense ประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่ามีอันนี้อยู่ต้องใช้เครื่องตรวจจับนะครับ หากบังเอิญก็ไปสัมผัสเบื้องต้น นะครับไม่มีอาการนะครับ แต่ถ้าหากไปสามวันจุดที่สัมผัส โดนจะเริ่มเปื่อยเน่าโอ้อันนี้อันตรายเนาะ และภูมิต้านทานในร่างกายจะค่อยๆลดลงและหายไปนะครับ เนื่องจากรังสีเข้าไปทำลายแอนติบอดีในร่างกายนะครับ ถ้าเกิดรับเข้าไปเยอะๆจะเกิดอะไรขึ้น ก็ เข้าสู่กล้ามเนื้อและกระดูกนะครับ มีการทดลองด้วย อันนี้ เพจแคทดัมนะอันนี้ผม พี่เหมียวนะครับผมชอบอ่านเพราะว่าฮาดีนะครับก็ มีการทดลองในสุนัขด้วยนะถ้าถ้าได้รับสาร caesium ครั้งเดียวนะครับจำนวนสี่สิบสี่ไมโครกรัมต่อกิโลกรัมนะครับสุนัขตัวนั้นจะเสียชีวิตภายในสัปดาห์นะครับ อืมมีการทดลองด้วยนะครับ เนี่ยโดยประมาณจะเป็นจะเป็นเรื่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ โอเคหนึ่งสามเจ็ดตัวเลขหลังนั้นนะคืออะไรนะครับก็คือ มันคือเลขมวลนะครับ สายสายที่เรียนแบบว่าวิทยาศาสตร์ตอนม.ปลายจะเจอจะเจอนะครับ เป็นวิชาที่ยากมากคือวิชาเคมีนะครับก็คือ โปรตอนห้าสิบห้านิวตรอนแปดสิบสองรวมกันได้หนึ่งสามเจ็ดนะครับ จะเรียกว่าก็เลยเรียกว่า caesium หนึ่งสามเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับ โอ้แล้วก็มีข้อมูลอีกเยอะนะครับที่ให้มาคุยนะครับ แล้วก็อ่าโอเคอันนี้สำคัญ มันก็มี จากช่องสามแล้วก็จากโน่นนี่นั่นนะเขาบอกว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับมันจะมีอ่าเขาบอกว่าอันนี้จากกรมการแพทย์นะบอกว่าลักษณะอาการสามกลุ่มนะครับก็คือ ระบบผลิตเลือดทางเดินอาหารและประสาทส่วนกลางนะครับ ก็คือเกิดให้เกิดแผลนั่นแหละว่าง่ายๆนะครับแล้วก็ความเสี่ยงที่ทำเกิดโรคมะเร็งได้ประมาณนี้นะครับ โอเคข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันปิดท้ายนะครับ ก็คือหากใครสงสัยว่าจะเกิดสัมผัสสิ่งนี้นะครับเช่น สิ่งที่เป็น warning นะครับเป็นเป็นตัวเตือนนะก็คือ คุณจะมีผื่นแดงตามผิวหนัง ผมร่วงนะครับ คลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลีย รวมทั้งการเข้าใกล้หรือสัมผัสวัตถุต้องสงสัย นะครับถ้าคุณคิดว่าคุณ อยู่ในพื้นที่จังหวัดดังกล่าวนะครับอันนี้ไม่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 ว่ากันไม่ได้พูดว่าจังหวัดอะไร ก็พูดไว้แหละแต่แรกนะครับก็ ให้รีบประสานอสมหรือพบแพทย์ที่สถานพยาบาลพร้อมทั้งแจ้งความเสี่ยงสัมผัสต่อเจ้าหน้าที่นะครับ นี่เขาให้เบอร์โทรมาด้วยติดต่อที่โรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีกรมการแพทย์นะครับ ห้าเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดสี่สามสามสามนะครับศูนย์สองนำนะห้าหนึ่งเจ็ดสี่สามสามสามนะครับ หรืออันนี้สำคัญมากเหมือนกันในอนาคตแล้วก็ปัจจุบันด้วยนะครับก็คือ ใครที่เจอวัตถุต้องสงสัยหรือวัสดุ ที่มีลักษณะดังกล่าวนะครับ หลีกเลี่ยงการสัมผัสเด็ดขาดนะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสเข้าไปอยู่ใกล้ชิด หลีกเลี่ยงการสัมผัสและไม่เข้าไปอยู่ใกล้ชิดนะแล้วกันเนาะแล้วก็แจ้งพนักงานเจ้าหน้าที่ให้ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติอ่าแสดงว่าสำนักงานใหญ่เหมือนกันนะครับ ดูแลเรื่องนี้เป็นหลักเลยนะก็ หรือแจ้งสายด่วนทางนิวเคลียร์และรังสีได้ที่หนึ่งสองเก้าหกโอเคโอเคขออนุญาตแชร์ประสบ ไม่อยากพูดคำนี้เลย ขออนุญาตแชร์นิทาน เรื่องเล่าแล้วกันนะครับก็ มีโอกาสได้ทำประมาณห้องที่เกี่ยวกับห้องเอ็กซเรย์นะครับ มากกว่าสามครั้งนะครับก็ สิ่งที่จะกันรังสีได้บางส่วน นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องเอ็กซเรย์ อี อาร์ ซี พี ห้อง เอ็ม อาร์ ไอ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าแนวๆของพวกห้องเอ็กซเรย์ ในอดีตมันคือระบบ เขาเรียกอะไรล่ะ ระบบ ที่ต้องใช้ประมาณว่ารังสีเหมือนกันนะครับ เจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาจะมีตัวตรวจด้วยหน่วยเป็นมิลลิซีเวิร์ตครับก็คือพกที่กระเป๋านะครับก็ ผนังที่กันรังสีได้นะครับโอเคมันมีมันมีอันนี้เล่าเล่าไปถึงเรื่องของ เนื้อหาของวันนี้ก่อนมันจะมีคนวิจารณ์เรื่องของการ ระบบปิดหรือเปิดประมาณนี้นะครับผมจะเล่าถึง environment มันก่อน สภาพแวดล้อมมันนะครับก็คือ พื้นผนังไม่ว่ากันนะครับพื้นคอนกรีตหนาสามสิบห้าเซนอะไรก็ว่าไปพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กเนาะหรือ potential นะสามสิบห้าเซน เอ่อ ตัว แผ่นวัสดุพื้นบนฝ้าเพดานขึ้นไปก็คล้ายๆกันเป็น potential สามสิบห้าเซนเนาะ ผนังเนี่ย จะเป็นดังนี้มีลักษณะดังนี้นะครับที่พอจะป้องกันรังสีได้หรือ อยู่หรือใช้งานเพื่อใช้งานในห้องที่เป็นห้องเกี่ยวกับรังสีได้นะครับก็คือ หนึ่งก็คือเป็นผนังก่ออิฐเต็มแผ่นนะครับก็คืออิฐสองก้อนซ้อนกันนะครับเรียกว่าเต็มแผ่นนะครับ เนี่ยมันจะหนายี่สิบเซนแล้วก็คุณก็ฉาบปูน สองด้านนะครับ แล้วก็ นั่นแหละทำโดยรอบเลยนะครับแล้วก็ ให้กรมวิทยาศาสตร์เป็นผู้ตรวจสอบนะครับเพื่ออนุมัติใช้ห้องนี้ประมาณนี้นะครับ หากไม่ทำเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนยี่สิบเซนทำยังไงประมาณนี้นะครับก็ เราก็ใช้วิธีนี้ครับผมทำเป็นผนัง คอนกรีตเสริมเหล็ก หนาสิบเซนติเมตรนะครับ ก็จะ ป้องกันรังสีได้นะครับประมาณนี้นะครับ อีกวัสดุหนึ่งที่ทำนิยมใช้กันก็คือตะกั่วนะครับ ตะกั่ว จะทำให้ผนังนั้นบางลงนะครับก็คืออาจจะไม่ถึงสิบเซนแนวๆนี้นะครับ ก็อยู่ที่ความหนาของตะกั่วตามมาตรฐานนะครับก็ไปเปิดดูได้นะครับแล้วก็ มีวัสดุพิเศษก็มีนะครับเช่น วัสดุผนังเบายิปซัมบอร์ดของ ตาช้างนะตาช้างเก่านะครับก็คือ เอส ซี จี นะครับ อันนี้ก็กันรังสีเหมือนกันนะครับก็ ก็เลยจะมาบอกว่านั่นแหละเขาก็เลยบ่นกันเรื่องของ ภาพจากที่เกิดเหตุ นะครับว่า โอเคไม่โอเคเป็นอย่างไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ยิ่งคนที่เขาไม่มีข้อมูลหรือไม่ไม่ได้ดูเนี่ยเขาจะยิ่งว่าเอานะครับว่า ไม่ดูแลหรือไม่มีมาตรการที่โอเคประมาณแนวๆนั้นนะครับแนวๆนั้นนะครับ หมดแล้วนะครับของวันนี้นะครับอ่าผมมีข้อมูลอะไรให้ให้ดูอีกไหมนะนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับสายวิทย์หรือคนที่สนใจเรื่องข่าวก็ไปดูได้นะครับเนี่ย ซี เอส เนี่ยครับ ซีเซียมนะครับ ในตารางธาตุนะครับแถวแรกเลยนะครับใต้ไฮโดรเจนนะครับ อันนี้หกเห็นแน่ไปดูได้เลยนะครับ โอเคมันก็จะมีคนโพสต์ข้อมูลต่างๆ ทั้งวันนะก็ เนี่ยอย่างเขาบอกว่า ปีหนึ่งเก้าหกหนึ่งมีการทดลองให้ caesium หนึ่งสามเจ็ดให้หนูในปริมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิซีเวิร์ต ต่อกรัมนะครับ พบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนูตายภายในสามสิบวันนะครับ เมื่อกี้หมาตายเท่าไหร่สามสัปดาห์เร็วหมาตายเร็วกว่าอีกนะครับ มีอะไรอีกนะครับ ซีเซียมจะมีครึ่งชีวิต หรือ half life อายุสามสิบปี และอยู่ในสภาพแวดล้อมนาน สามร้อยถึงหกร้อยปีนะครับ โอ้น่ากลัวเนาะ <coughs> เขาพูดถึงที่ทางลมด้วยนะ ลมช่วงนี้พัดยังไงนะครับประมาณนั้น เอผมว่าแล้วแปลกๆลมช่วงนี้มันไม่ใช่พัดมาจากเหนือแล้วนะมันจะพัดจาก ใต้หรือมั้งไม่แน่ใจนะใต้ไปทางเหนือแล้วแต่ว่าในลูกศรเมื่อเช้าที่ดูนะมันบอกว่าพัดมาจาก ตะวันออกเฉียงเหนือลงไปอยู่ตะวันตกเฉียงใต้ประมาณนี้นะแต่ก็ไม่ชัวร์นะครับอยู่ไปไปไปค้นหาข้อมูลเอานะประมาณนั้นนะครับ เนี่ยแล้วก็คราวนี้ก็มีคนมาพูดเล่าอะไรเต็มเลยทั้งวันอะเรื่องเนี้ย ซึ่งสำคัญนะครับโอเคเราจะย้อนกลับไปที่เรื่องเรื่องนึงที่เป็นทำเอาไปทำเป็นหนังแล้วก็เป็นสารคดีเยอะมากสิ่งนั้นคือเชอร์โนบิลนะครับ เชอร์โนบิลเนี่ยเกิดในช่วงใกล้ๆนี้ด้วยนะครับหมายถึงว่าในช่วงวันเวลานะ หมายถึงหมายหมายถึงว่าในรอบปีนะ มันเกิดวันที่สิบหกเมษายนปีสองเก้านะครับโอ้ เกิดมาไม่กี่ปีเองผมช่วงนั้นก็คือ เอ่อระเบิดมันมีการระเบิดขึ้นนะครับ ตอนนั้นน่ะเกิดที่รัฐยูเครนแหละแต่ว่าอยู่ในการปกครองของโซเวียตนะครับสหภาพโซเวียตนะครับ อ่าสิ่งที่เกิดเราเราสั้นๆก็คือเตาปฏิกรณ์หนึ่งในสี่ของโรงไฟฟ้าเกิดไหม้นานเก้าวันนะครับหลังทดลองเดินเครื่อง เกิดปุ๊บเสียชีวิตทันทีสี่สิบเจ็ดรายนะครับ แล้วก็พื้นที่รัศมีสามสิบกิโลเมตรของโรงไฟฟ้านะครับถูกประกาศให้เป็นเขตอันตรายนะครับ โอ้สามสิบตารางกิโลเมตรรอบๆนั้นถ้าเกิดเรามีพื้นที่อยู่คิดถึงที่ดินอีกแล้ว ถ้าเกิดเรามีพื้นที่อยู่นี่เราเซ็งเลยนะครับ ย้ายอย่างเดียวนะครับ ไม่มีการต่อรองใดๆเพื่อเพื่อ safety เนาะ นะครับเขาประกาศไปเขตอันตรายแล้วก็หนึ่งปีต่อมานี่อันนี้เนี่ยสำคัญมันถึงบอกว่า จะจัดการกับมันยังไงประมาณนี้นะครับหนึ่งปีต่อมามีคนตาย สี่พัน นะครับเนี่ย อ่ะผมผมอ่านดูสารที่สารที่สารที่รั่วรั่วไหลออกมาคืออะไรอ่ะ เนี่ย caesium หนึ่งสามเจ็ดเหมือนกันครับ ตกค้างอยู่ในระบบนิเวศในช่วงนั้นเนาะ กระทบกับคน จำนวน ห้าถึงแปด ล้านคนเนี่ยประมาณนี้นะครับเขาก็เลย อันนี้อันนี้ก็เลยพูดพูดย้อนกลับไปที่ เรื่องของ เขาเรียกอะไรอ่ะเรื่องของนั่นแหละ เรื่องของ safety เรื่องของคนที่เอาออกมาเนาะคือไม่น่าเลยนะครับ เสียเสียเสียได้เสียได้อะไรหลายๆอย่างเนาะไม่น่าไม่น่าทำ แต่ก็ นั่นแหละมันเกิดจากความไม่รู้นั่นแหละนะครับความไม่รู้อันตรายมากนะครับ ความรู้และความไม่รู้นะของคน ประมาณนั้นนะครับก็ จบแล้วนะครับสำหรับไลฟ์ของสัปดาห์นี้นะครับสั้นๆเร็วๆประมาณนี้ คนอื่นจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อผมก็จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อด้วยนะ อ่ะปิดไลฟ์ลงเพียงเพียงเพียงเท่านี้เลยนะครับแล้วก็ เหมือนเดิม หากใครที่สนใจบ้านและที่ดินติดต่อเรานะครับ อ่ะพูดไปจนไม่ได้ขายของเลยนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับมีอะไรขาย ไม่น่าครับ เอาสักเอาสักอย่างหนึ่งนะครับก่อนก่อนจากกันก็ รหัสหนึ่งสามสี่เป็นรถยนต์นะครับ ซี อาร์ หนึ่งสามสี่นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สี่สามศูนย์ ไอ นะครับ หนึ่งคัน สวยๆมารับไปได้นะครับ นะครับ หมดแล้วนะครับ แวะเข้าไปดูในเพจได้เนาะนะครับสนุกสนุกนะครับ ก็ ฝากถึงนั่นแหละผู้รับเหมาหรือว่า ทีมเขาเรียกอะไรทีมแบบว่าคนที่รับของเก่าเออ มีเคสหนึ่งเราสั้นๆการรับของเก่าซื้อของเก่าคือคือผมเคยสนใจธุรกิจนี้อยู่นะเห็นเห็นเห็นคนที่จังหวัดบ้านเกิดตัวเอง รวยเลยนะครับ ซื้อของเก่าแล้วก็เปิดโกดังแล้วก็เอามาเก็บแล้วก็ไปขายอะไรอย่างนี้แหละนะครับก็ มันมีข่าวหลายปีเหมือนกัน ร้านรับของเก่าระเบิดนะครับก็คือเขาไปได้ลูกลูกเอ่อ เป็นระเบิดจากเครื่องบินนะครับส่งไปสงครามโลกนะครับก็ มาวางไว้ในโกดังแล้วก็ใช้เลื่อยเลื่อยเหล็กเลื่อยไฟฟ้า ลูกหนูลูกหมูแบบว่าตัดเหล็กนะครับตัดมันเกิดประกายไฟแล้วก็มันจุดชนวนของระเบิดตัวนั้นให้ทำงานนะครับ เสียชีวิตนะครับ ดีที่ไม่ใช่ระเบิดลูกใหญ่มากคือเขาจะตัดเอาเหล็ก ก็ย่อยเอาเหล็กไป ทำให้เป็นชิ้นเล็กแล้วก็ไปขายโรงงานใหญ่ได้ประมาณนี้นะครับก็เลยเสียชีวิตไปประมาณนี้ก็ เราจะบอกว่าเนี่ยมันคล้ายๆกันนี่แหละก็ คนที่ทำธุรกิจนี้ควรจะปรึกษาวิศวกรหรือหาความรู้เยอะๆนะครับเพื่อตัวคุณเองนั่นแหละประมาณนี้นะครับก็ อ่าจบไลฟ์นี้อ่าใช้เวลากลางดีนะครับไม่เร็วเกินไปเมื่อกี้อาจจะเร็วไปหน่อยก็ขอบคุณที่ติดตามเพจนะครับขอบคุณจริงๆมีเห็นเห็นมีคนมาติดตามใหม่ในช่วงนี้ด้วยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ